ใน หลายประเทศโดยเฉพาะในฝั่งของเอเชียไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นพม่า นะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียตอนนี้ก็ระบาดอย่างหนักฮะสำหรับในเอเชียตอนนี้ยังเอาไม่อยู่เลยนะครับ ส่วนประเทศไทยก็มีการแพร่ระบาดเข้ามาแต่หลักที่วางไว้ในยุทธการที่ชื่อไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย ที่ประกอบไปด้วยป้องปรามเยียวยาและฟื้นฟูเนี่ยดำเนินการในเฟสแรกไปแล้วเวลามีปัญหาอะไรเรื่องแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆซึ่งล่าสุดก็เป็นเรื่องของนักฟุตบอลนะครับแล้วก็นักโทษ นะครับที่ติดคุกแล้วก็ป่วยโควิด -19 ก็มีกระบวนการที่ผมเรียนไว้แล้วเวลาปิดก็ปิดเป็นจุดๆแหละ ไม่เหมือนจากเดิมที่ปิด พื้นที่เขตอำเภอจังหวัดนะอีกต่อไปละแล้วก็ปิดประเทศไม่มีละ ยกเว้นแต่สถานการณ์มันจะหนัก <coughs> นะครับสถานการณ์มันจะหนัก ตอนนี้โดยภาพรวม นะครับสถานการณ์โดยรวมของโลกตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับสถานการณ์โดยรวมของโลกตอนนี้โควิด -19 ยังคงหนักบางคนตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่อ่ะโควิด -19 มันจะหมดเมื่อไหร่อ่ะโควิด -19 มันจะจบ นะครับโควิด -19 มันจะหมดและโควิด -19 มันจะจบ ก็ต่อเมื่อมีวัคซีน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจ นะครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องของโควิด -19 แล้วก็สถานการณ์เรื่องของ TikTok ฮะ ซึ่งปรากฏว่าเป็นความขัดแย้งกลายเป็นสงครามทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้น UAE พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับ 1,007 รายนะฮะสูงสุดนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้น สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกาสำหรับ อาหรับเอมิเรตส์นะครับพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ 1,007 คน ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันสูงสุดนับตั้งแต่การแพร่ระบาดนะครับรัฐอ่าวอาหรับแห่งนี้ ตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในรอบ 6 สัปดาห์ที่ผ่านมา 164 รายนะครับเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมแนวโน้มนะฮะที่รัฐบาลโทษว่าเป็นเพราะประชาชนไม่ปฏิบัติตาม มาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคมฮะก็กำลังระบาดหนักในขณะที่ไฟเขียวนะครับเอสตรากลับมาทดลองโควิด -19 อีกรอบหนึ่งนะครับ แม้ผู้ทดลองป่วย <coughs> ไม่ทราบสาเหตุ นะครับบริษัทเอสตรา เซเนกานะครับกลับมาทดลอง นะครับ วัคซีนในคลินิกอีกรอบหนึ่งนะในเฟสที่3นะครับซึ่งเป็น แคนดิเดตที่มีวี่แววที่สุดแล้วก็มีการค้นคว้าและพัฒนามากที่สุด หลังจากไฟเขียวจากหน่วยงานเฝ้าระวังความปลอดภัยก่อนหน้านี้ต้องหยุดการทดสอบชั่วคราวเนื่องจากพบอาสาสมัครล้มป่วยอย่างหนักโดยไม่ทราบสาเหตุ การทดลองขั้นสุดท้ายนะครับในวัคซีนตัวนี้ร่วมกันพัฒนากับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดถูกระงับไปเมื่อในช่วงกลางสัปดาห์หลังจากพบอาสาสมัครนะครับเกิดอาการป่วยอย่างผิดปกติ ก่อข้อสงสัยกำหนดเวลาเปิดตัวของวัคซีนนะครับซึ่งก็ต่อมาก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้าทำการทดลองอีกระลอกใหม่ซึ่งเป็นของฝั่งของ <coughs> อังกฤษนะครับตอนนี้รัสเซีย กับจีน นะครับพบ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวัคซีนเนี่ยป้องกันโควิด -19 นะครับเดี๋ยววันนี้ก็มาว่ากันนะครับในเชิงการวิเคราะห์ว่าถ้าเจอแล้วจะเป็นยังไงเศรษฐกิจจะเปลี่ยนไหมอะไรต่างๆในขณะที่ฝรั่งเศสพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับรายใหม่นะครับทะลุหมื่นคนเป็นครั้งแรก นะครับฝรั่งเศสพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ 10,000 กับ 561 คนในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาจากการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่ สาธารณสุขนะครับก่อให้เกิดสถิติใหม่ของตัวเลขรายวันและก็เป็นครั้งแรกที่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 กว่า 10,000 คนนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดขึ้นมาตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับอยู่ที่ 9,843 คนตอกย้ำว่าฝรั่งเศสกำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างหนัก ส่งผลให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสม 373,911 คน คุณส่วนสังเกตไหมฮะประเทศไหนที่เป็น democracy หรือประชาธิปไตยนะครับจะไม่ยอมฟังเสียงกันอ้างสิทธิเสรีภาพอ้างประชาธิปไตยสิ่งที่ตามมาโควิด -19 หนักนะครับไม่ว่าสหรัฐอเมริกา นะครับบราซิลนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสแล้วก็รวมถึงเยอรมันด้วยตอนนี้ก็กำลังหนักกันเลยทีเดียวหนักกันมาอีกระลอกหนึ่ง ในขณะที่ผู้ชุมนุมในเยอรมนีและโปแลนด์ยังเดินหน้าประท้วงต้านมาตรการโควิด -19 เห็นไหมอย่างที่ผมเรียนไว้เลยนะครับผู้คนหลายพันคนชุมนุมประท้วงตามเมืองต่างๆของเยอรมนีนะครับต่อต้านมาตรการต่างๆที่กำหนด จะสกัดกั้นการแพร่ระบาดโควิด -19 ขณะเดียวกันพบผู้ชุมนุมหลายร้อยคนเดินประท้วงในกลุ่มวอร์ซอนะครับเมืองหลวงของโปแลนด์ส่งเสียงคัดค้านแบบเดียวกัน ตำรวจคาดการณ์ว่ามีคนชุมนุมราวประมาณ 8,000 คนเดินขบวนในมิวนิกนะครับและเกือบทั้งหมดเพิกเฉยต่อกฎระเบียบนะครับบังคับการสวมหน้ากากของทางเมือง นะครับซึ่งกำหนดออกมาเพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดโควิด -19 นอกจากนี้แล้วยังพบผู้คนอีกอย่างน้อย 1,000 คนนะครับรวมตัวกันในฮันโนเวอร์นะครับทางกองกลางของตอนภาคกลางของเยอรมนี เดินขบวนประท้วงเช่นเดียวกันในเมืองเวส เวียสปาเดนนะครับทางตะวันตกของประเทศนะครับก่อนหน้านี้ก็เกิดการเดินขบวนประท้วงการสกัดกั้นการแพร่ระบาดโควิด -19 ในกรุงเบอร์ลิน โดยคราวนี้มีประชาชนออกมาชุมนุมประท้วงหลายหมื่นคนนะซึ่งก็ไม่ยอมรับขณะเดียวกันในกรุงวอร์ซอในเมืองหลวงของโปแลนด์นะครับก็มีประชาชนหลายร้อยคนมาชุมนุมประท้วงเช่นเดียวกันนะครับโดยได้ร่วมกันเดินขบวนไปทั่วเมืองผู้ประท้วงบางส่วนชูป้ายประณามในสิ่งที่เขาเรียกว่า คำบอกเล่าโกหกเกี่ยวกับโรคระบาดใหญ่นะครับซึ่งเขาก็เชื่อแบบนั้นแล้วก็ตอนนี้ก็นักการเมืองเนี่ยกลับกลายนำเรื่องโควิด -19 เป็นประเด็นในเชิงการต่อต้านและบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องโกหกแล้วอ้าง democracy หรือประชาธิปไตยนะครับในสหรัฐอเมริกาก็มีคนตายไปอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วนะครับโดยคำพูดวาทกรรมในเชิงเดียวกันว่าเรื่องของโรคระบาดใหญ่เป็นเรื่องโกหกนะครับ ในขณะที่ศูนย์ป้องกันโควิด -19 ในออสเตรเลียเริ่มคลายล็อกดาวน์หลังการแพร่ระบาดซาลง นะครับข้อจำกัดต่างๆตามมาตรการล็อกดาวน์ในรัฐวิกตอเรียของออสเตรเลียจะผ่อนคลายเล็กน้อยนะครับในขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันในรัฐแห่งนี้ซึ่งเป็นจุดร้อน ของการแพร่ระบาดในประเทศเริ่มลดลงนอกจากการแถลงแพ็กเกจ 3,000 เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับราวประมาณ 68,000 ล้านบาทนะครับในการมาตรการช่วยเหลือนะครับทางการเงินแก่ภาคธุรกิจในรัฐวิกตอเรียดินแดนที่มีประชากรเกือบ1 ใน 4 ของออสเตรเลียพวกเจ้าที่ เปิดเผยนะครับว่า พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายวัน 41 คนในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมจำนวน 7 รายนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ชาวปาเลสไตน์นะครับทำการเผารูปประท้วงนะเป็นภาพของบาเรนกับอิสราเอลเป็นภาพของผู้นำจับมือนะฮะ คืนดีกันนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าชาว ปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานะฮะเผารูปผู้นำของปาเลสไตน์และสหรัฐอเมริกาบาเรนแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หลังจาก ทั้งสองประเทศอ่าวอาหรับนะครับปรับความสัมพันธ์กับอิสราเอลกลับสู่สภาวะปกติ นะครับบาเรน UAE ตกลงปรับความสัมพันธ์กับอิสราเอล ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะครับ จากความเกรงกลัวนะครับอิหร่านที่จะมีส่วนร่วมแต่อาจจะทำให้ปาเลสไตน์โดดเดี่ยวยิ่งกว่าเดิมนะครับการประท้วงในกาซายังมีผู้เข้าร่วมไม่กี่คนถูกจัดโดยกลุ่ม อิสลามิสต์ฮามาสนะครับเขาบอกว่าเราต้องสู้กับเชื้อไวรัสของการปรับความสัมพันธ์ นะครับขัดขวางทุกวิถีทางก่อนที่มันจะสำเร็จเพื่อป้องกันไม่ให้มีการแพร่กระจายออกไปแกนนำของผู้ชุมนุมประท้วงออกมาเคลื่อนไหวลักษณะอย่างนี้ ในขณะที่องค์ทะไลลามะนะครับเรียกร้องทั่วโลกต่อสู้กับปัญหาโลกร้อน นะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าผู้นำจิตวิญญาณของทิเบตอย่างองค์ ทะไลลามะนะครับส่งเรียกร้องผู้นำโลกให้ความร่วมมือต่อสู้ในการเปลี่ยนแปลงนะครับทางอากาศสภาพอากาศ นะครับการชุมนุมเพิ่งมีผู้จัดโดย ประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐแนนซี่เพโลซีนะครับผู้สนับสนุนสถานการณ์ของทิเบตมานานนะผู้นำต่างชาติไม่ค่อยได้ พบปะพูดคุยกับทะไลลามะบ่อยนักนะครับเนื่องจากได้รับแรงกดดันจากจีน ในการปราศัยทางวิดีโอคอลของพระองค์ทะไลลามะตรัสว่าตอนนี้มีความรู้สึกร่วม <coughs> กันมากขึ้น ที่จะปกป้องโลกใบนี้นะครับนั่นก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาวะอากาศนะที่พระองค์ท่านก็เรียกร้องที่จะให้มีการป้องกัน ในขณะที่รัสเซียก็เปิดคูหาเลือกตั้ง นะครับท้องถิ่น วัดฐานเสียง วาลานิตันนะครับยูไนเต็ดรัสเซียของปูติน นะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่กับ AFP นะครับรายงานว่ารัสเซียเริ่มการเลือกตั้งทั่วไประดับท้องถิ่น พบมีผู้สมัคร 16,000 คน นะครับ เข้าทำการสมัครเลือกตั้งทีมงานอเล็กนีนาวานีนะครับแกนนำฝ่ายค้านรัสเซียถูกสารพิษ โนวิช็อก นะครับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเรียกร้องสนับสนุนให้โหวตอย่างมีเทคนิคเพื่อโค่นพรรคยูไนเต็ด รัสเซียของพรรครัฐบาลของวลาดิเมียร์ปูติน นะครับ BBC รายงานว่าผู้สมัครลงเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเป็นการ เลือกตั้งผู้ว่ารัฐและก็สภาท้องถิ่นเกือบจำนวน 160,000 คนเกิดขึ้น ในทั้งหมด 41 ภูมิภาคทั่วประเทศอ้างอิงจาก AFP ซึ่งเหตุการณ์การลอบสังหารเนี่ยเกิดขึ้น นะครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นเกิดขึ้นในรัสเซียนะครับซึ่งตอนนี้คู่แข่งของวลาดาเมียร์ปูตินก็ปรากฏว่ายังไม่เสียชีวิตนะฮะรักษาตัวอยู่ที่เยอรมนีนะครับที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้ก็หายจากอาการโคม่าเป็นที่เรียบร้อย นะครับการเมืองในรัสเซียก็กำลังสนุกเลยทีเดียวในขณะที่โผล่อีกรายเสนอชื่อทรัมป์ชิงรางวัลโนเบล สาขาสันติภาพ นะครับ มีบุคคลรายที่2ฮะเสนอชื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับชิงรางวัล โนเบลสาขาสันติภาพประจำปี 2021 นะครับกรณีที่เขามีส่วนร่วมช่วยเซอร์เบียและก็โคโซโวบรรลุข้อตกลงคืนสันติภาพนะครับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจสู่ปกติไม่กี่วันหลังจากที่เขาเพิ่งได้รับข้อเสนอชื่อจากบทบาทนะครับข้อตกลงระหว่าง สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กับอิสราเอลนะฮะก็เป็นปรากฏการณ์ซึ่งทรัมป์กำลังสร้าง ชื่อเสียงฮะโดยหลักใช้หลักสำคัญชาตินิยม นะครับเพื่อให้ได้มารับรางวัลอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่รำลึกการโจมตีตึก World Trade นะครับทรัมป์ไบเดนเลี่ยงไม่ยอม พบหน้า ร่วมพิธีรำลึกนะครับหลังหลานสาวบินลาดินนะให้กำลังใจทรัมป์ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าพิธีรำลึกนะครับเหตุการณ์โจมตี World Trade Center 11 กันยายนปี 2001 นะครับ ในปีนี้ก็พบผู้แข่งขัน 2 ค่ายจากรีพับลิกันและก็เดโมแครตคือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดน หลีกเลี่ยงไม่ยอมเจอหน้ากัน แยกร่วมประกอบพิธีในรัฐเพนซิลเวเนียและก็รัฐนิวยอร์กแทนนะครับไบเดนสวมหน้ากากทักทายด้วยการกระทบศอกแทนการจับมือ อย่างเป็นมิตรอย่างคู่แข่งอย่างประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอย่างไมค์เพนซ์นะครับก็ใช้วิธีการนี้นะครับซึ่งเหตุการณ์ nine one one เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาที่กลุ่มก่อการร้ายได้มีการก่อวินาศกรรม ในสหรัฐอเมริกาหลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นเข้าไปทำการโจมตีในตะวันออกกลางก่อนนะครับทำให้เขาก็รวมตัวกันและก่อเหตุ nine one one กลางสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นนะเกี่ยวข้องกับอุสมะบินลาเดนด้วยนะครับ ในขณะที่สื่อของจีนเผยการค้าขายกิจการ TikTok ในสหรัฐอเมริกาเพื่อบีบเลือกหนทางชัตดาวน์ นะครับ สหรัฐรัฐบาลจีนอยากให้ไบเดนนะครับซึ่งเป็นบริษัท TikTok นี่แหละครับเลือกยุตินะครับปฏิบัติการแอปพลิเคชัน TikTok ในสหรัฐอเมริกามากกว่าที่จะยอมถูกบีบบังคับให้ขายกิจการตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ โดยอ้างแหล่งข่าวที่รับรู้เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวไบเดนซึ่งเป็นบริษัท ของ TikTok นะครับกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาขายกิจการแอปพลิเคชัน TikTok ในสหรัฐอเมริกา บรรดาผู้สนใจซื้อทั้งหลายในนั้นก็รวมถึง Microsoft นะครับ Oracle นะครับนับตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกโรงขู่เมื่อเดือนที่แล้ว จะแบนแอปพลิเคชันจีนเจ้านี้หากไม่ยอมขายกิจการประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขีดเส้นตายให้กับไบเดนสรุปข้อตกลงนะครับขาย TikTok ภายในกลางเดือนกันยายน แหล่งข่าวซึ่งไม่ประสงค์ออกนามระบุว่าพวกเจ้าที่จีนเชื่อว่าจะถูก บังคับขาย จะทำให้ทั้งไบเดนและก็จีนถูกดูอ่อนแอ ยาม เผชิญแรงกดดันจากวอชิงตันรอยเตอร์ยังอ้างแหล่งข่าวระบุว่ามีความจำเป็น ที่จีนจะมีความตั้งใจในใช้บัญชีทางเทคโนโลยีให้อยู่ในหมวดของการห้ามส่งออกนะครับจัดการส่งออกไปยังต่างประเทศฉบับแก้ไขนะครับวันที่ 28 สิงหาคมเพื่อเตะถ่วงข้อตกลงทางการค้าใดๆที่ไบเดน จะเจรจาลุล่วง สิ่งนี้ก็คงจะเป็นปรากฏการณ์ที่เห็นว่าสหรัฐอเมริกากำลังเล่นงานจีนเป็นสำคัญ และขณะนี้นะครับพยายามที่จะให้เอเชียมายืนฝั่งของตัวเองโดยใช้เงินสนับสนุน นะครับฝั่งของเอเชียมากขึ้นในขณะที่ จีนก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับพยายามจะไม่ให้เกิดความรุนแรงในเอเชียสหรัฐอเมริกากำลังใช้หลักที่เรียกว่าแบ่งแยกและปกครองคือแบ่งแยกฝั่งของเอเชียออกจากกัน จากนั้นก็จะพยายามบีบ นะครับให้ประเทศต่างๆในอาเซียนนั้นเล่นงาน นะครับจีนเป็นสำคัญในช่วงก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้กลยุทธ์เหล่านี้เคยทำสำเร็จมาก่อนในตะวันออกกลางฮะจนสุดท้ายพอมีความขัดแย้งมากนักนะครับ สหรัฐอเมริกาก็จะเข้ามาเป็นคนกลาง <coughs> นะครับเข้ามาประสานงานระหว่าง UAE อิสราเอล นะครับแล้วก็ไปรับรางวัลมาเป็นคนกลางในการแก้ไขปัญหาแต่ ก่อนที่จะเป็นคนกลางนั้นทุกๆประเทศต้องซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกาไม่มีของฟรีในโลก เรื่องโควิด -19 นะครับตอนนี้ก็คือคำถามที่เกิดขึ้นก็คือตกลงเป็นเรื่องโกหกหรือเรื่องจริงมีคนถามผมมามากเลย นะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างประเทศเพราะมีกระแสข่าวเรื่องว่าโควิด -19 เนี่ยเป็นเรื่องโกหก ไม่ใช่เรื่องจริงเป็นคำโกหกเรื่องโรคระบาดใหญ่จนเป็นที่มาของการออกมาชุมนุมประท้วง นะครับในฝรั่งเศสในออสเตรเลีย ในเนเธอร์แลนด์แล้วก็อีกหลายๆประเทศ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะโควิด -19 มันเรื่องจริงนะมีคนตั้งคำถามกับผมนะแม้กระทั่งคนอยู่ในสหรัฐอเมริกาตั้งคำถามกับผมว่า ตกลงเนี่ยมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ที่สำนักข่าวรอยเตอร์นำเสนอเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อตอนนี้จะ30ล้านเข้าไปแล้วเนี่ยตกลงมันจริงหรือไม่จริงมันของจริงหรือของปลอม นะครับเรียนว่าของจริงย้ำว่าของจริงและตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในเอเชียอินเดียเป็นอันดับหนึ่ง จากเดิม 70,000 กว่าต่อวันขึ้นมา 80,000 กว่าต่อวันตอนนี้ 90,000 กว่าต่อวัน คนตายมากกว่า 900,000 แล้วนะครับ นี่คือเรื่องตัวเลขจริงๆฮะ ใน หลายประเทศโดยเฉพาะในฝั่งของเอเชียไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นพม่า นะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียตอนนี้ก็ระบาดอย่างหนักฮะสำหรับในเอเชียตอนนี้ยังเอาไม่อยู่เลยนะครับ ส่วนประเทศไทยก็มีการแพร่ระบาดเข้ามาแต่หลักที่วางไว้ในยุทธการที่ชื่อไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย ที่ประกอบไปด้วยป้องปรามเยียวยาและฟื้นฟูเนี่ยดำเนินการในเฟสแรกไปแล้วเวลามีปัญหาอะไรเรื่องแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆซึ่งล่าสุดก็เป็นเรื่องของนักฟุตบอลนะครับแล้วก็นักโทษ นะครับที่ติดคุกแล้วก็ป่วยโควิด -19 ก็มีกระบวนการที่ผมเรียนไว้แล้วเวลาปิดก็ปิดเป็นจุดๆแหละ ไม่เหมือนจากเดิมที่ปิด พื้นที่เขตอำเภอจังหวัดนะอีกต่อไปละแล้วก็ปิดประเทศไม่มีละ ยกเว้นแต่สถานการณ์มันจะหนัก <coughs> นะครับสถานการณ์มันจะหนัก ตอนนี้โดยภาพรวม นะครับสถานการณ์โดยรวมของโลกตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับสถานการณ์โดยรวมของโลกตอนนี้โควิด -19 ยังคงหนักบางคนตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่อ่ะโควิด -19 มันจะหมดเมื่อไหร่อ่ะโควิด -19 มันจะจบ นะครับโควิด -19 มันจะหมดและโควิด -19 มันจะจบ ก็ต่อเมื่อมีวัคซีนนะครับตอนนี้ก็มีรายงานว่าเนี่ยตอนนี้จีนได้เจอวัคซีนแล้วโน่นนี่นั่นก็จะสามารถเอามาฉีดให้คนได้แล้วพอฉีดได้แล้วจีนประกาศชัยชนะแล้วประกาศชัยชนะแล้วนั่นหมายความว่าไทยต้องเปลี่ยนมาตรการแล้วนะจะต้องเข้าสู่สภาวะปกติคนก็สามารถเข้าประเทศได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเรียนตรงๆไม่ง่าย ยังไม่ง่าย เพราะวัคซีนเนี่ยนะครับมีในจีนกับรัสเซียเนี่ยยังไม่ได้มีการทดลองในเฟส 3 ที่เอามาใช้เนี่ยเข้าทำการทดลองอยู่ในขณะที่ของอังกฤษอย่างที่ผมอ่านให้ฟังก็มีปัญหาในสหรัฐอเมริกาก็มีปัญหาเหมือนกัน นะครับตอนนี้คงต้องใช้เวลามันจะรู้เห็นเนื้อเห็นหนังมันต้องหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อไหร่ก็ตามมีวัคซีนมาวัคซีนที่ว่าเนี่ย คนต้องฉีดวัคซีนเท่าไหร่จะต้องมีประชากรฉีดวัคซีนมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลก นะนั่นหมายความว่ามากกว่า 7,000 ล้านคน มันต้องมีมากกว่า 7,000 ล้านโดส หุ้นส่วนลองพิจารณานี่ 7,000 ล้านโดสต้องใช้เวลาผลิตเท่าไหร่ ใช้เวลาในการที่จะส่งไปประเทศต่างๆแล้วก็เอามาฉีดเท่าไหร่ บางคนบอกกลางปีหน้าเศรษฐกิจดีไม่ดีหรอกดีไม่ดีไม่รู้มันอยู่ที่ไหนนะอยู่ที่วัคซีน วัคซีนจะเป็นตัวบ่งชี้เลยจะไปรอดไม่รอดจะไปได้ไม่ได้สถานการณ์จะดีไม่ดีมันอยู่ที่วัคซีนเป็นสำคัญ นะครับในบางประเทศทำการทดลองเปิดประเทศก็เป็นไงฮะในออสเตรเลีย นะครับก็ทดลองเปิดประเทศทดลองได้ไม่นานก็กลับมาปิดอีก นะครับ ในหลายประเทศที่สามารถแก้ไขปัญหาระยะยาวอย่างจีนเนี่ยปรับกลยุทธ์จากเดิมใช้การแพทย์เป็นสำคัญปรับกลยุทธ์มาใช้หลักการแก้ไขปัญหาตามสถานการณ์วิกฤตเอาหลักของประเทศไทยไปวางพอไปวางปุ๊บก็สามารถแก้ไขปัญหาภายในประเทศได้ ปัจจุบันนะครับประเทศไทยยังคงเป็นอันดับหนึ่งของโลกในการแก้ไขปัญหาโควิด -19 สภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยจึงดีที่สุดในโลกตอนนี้ นะครับเดี๋ยวให้ผมมาทำเรื่องสภาวะเศรษฐกิจต่างหากแล้วกันนะครับแต่จนถึงขณะนี้ผมเรียนว่าโดยภาพรวมนั้นโควิด -19 จะทำให้เกิดวัคซีนจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและยังไม่เกิด แต่ถ้าเวลามีวัคซีนจำนวนมากนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเข้าสู่สภาวะปกติแต่ต้องใช้เวลานะครับยังไม่ง่ายนะครับสิ่งแรกที่รัฐบาลในประเทศไทยต้องทำคือแก้ปัญหาม็อบให้จบก่อนพอแก้ม็อบจบก็ต้องมาแก้ไข ปัญหาที่สำคัญคือเมื่อแก้โควิด -19 แล้วมาแก้ม็อบแล้วค่อยมาแก้เศรษฐกิจ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะฮะโดยภาพรวมทั่วโลกกำลังเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจอย่างหนักฮะทั่วโลกตกต่ำหมดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12 ถึง 41.1 ที่ทั่วโลกกำลังเผชิญติดลบนะครับ สำหรับ GDP ตอนนี้นะครับซึ่งถือว่าติดลบต่ำที่สุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน คือของขวัญที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทยนั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน70 ปี อีก4 เดือน กับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช